สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com ครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ อาร์ ซี กีฬาสันทนาการนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ฮะเราพบกันกับเว็บไซต์ของเรานะครับ กับดูยูช่อง YouTube ของเรานะครับเราจะเน้นเป็นพิเศษกับเครื่องบินบังคับนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรารีวิวไปหลายรูปแบบด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ เครื่องบินสงครามโลกเครื่องบินเก่าใหม่เป็นเฮลิคอปเตอร์นะ วันนี้เรามาเจอกันกับสินค้าตัวใหม่นะเป็นเครื่องบิน พาณิชย์นะฮะเป็นเครื่องบินเครื่องบินโดยสารนะครับหกที่นั่งด้วยกันนะฮะเป็น Bonanza A สามสิบหกนะครับ Bonanza A สามสิบหกนะฮะตัวนี้ พิเศษยังไงนะครับแกะกล่องกับผู้ที่ชอบเครื่องบิน Bonanza นะครับแฟนคลับ Bonanza ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนตัวนี้นะมีชุด e-tag พับล้อมาด้วยนะครับเป็นเครื่องบินที่ พับล้อขึ้นได้ฮะหลังจากที่ take off ขึ้นไปพับล้อเก็บแล้วก็ตอนจะลงก็ เก็บล้อพับล้อลงก็ได้นะครับคุณผู้ชมที่เล่นเครื่องบินมาหลายรูปแบบแล้วแต่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ให้มีลักษณะของการเล่นแบบพับล้อ ก็ลองแนะนำตัวนี้นะครับ Bonanza A สามสิบหกนะครับตัวนี้ปีกอยู่ที่นะปีกของเขาอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับปีกอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับคุณผู้ชมครับแฟนๆที่ชอบ Bonanza นะครับเครื่องบินโดยสารหกที่นั่งนะครับ ใช้กับรีโมท ถ้าแบบพับล้อใช้กับรีโมทหกช่องนะหก channel นะครับคุณผู้ชมครับ ดูภายในนะฮะมาพร้อมกับตัวลำนะฮะใน packing นะคุณผู้ชมครับหลังจากมีปีกเมื่อสักครู่นี้สองชิ้นนะเนี่ยรูปแบบที่สวยงามมากนะครับกับ Bonanza นะคุณผู้ชมครับใครที่ชอบเครื่องบินแบบนี้นะ เครื่องบินเล็ก หกที่นั่งนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะเราแกะกล่องให้ดูแล้วและมีภาพประกอบให้ดูด้วยนี่นะ Bonanza A สามสิบหกแม่สุดยอดจริงๆนะ Bonanza นะฮะ ตัวนี้นะคุณผู้ชมครับมี อ่าโครงใสนะฮะคุณผู้ชมครับนั่งได้หกหกที่นั่งนะฮะตัวนี้มี flightboard นะครับ ที่ เป็นสเกลที่สวยงามจริงๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่ Bonanza นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคือตัวนี้ Bonanza ตัวนี้หนึ่งเมตร หนึ่งจุดสาม เมตรนะภายในนะครับคุณผู้ชมครับดูให้ดูนะฮะ มอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้นะฮะขนาดใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็มีแท่นไม้นะฮะแท่นไม้ balsa นะครับที่ ฝังมากับตัวของ body ด้วยสร้างความแข็งแรงเสริมความแข็งแรงที่สุดๆจริงๆนะฮะนี่เป็นมอเตอร์ขนาดยักษ์ทีเดียวนะชุดล้อในเลี้ยวได้ตัวนี้ก็จะเป็นชุดล้อที่พับขึ้นพับลงได้นะฮะมีระบบไฟหน้านะครับที่เห็นที่สายนี่คือสายระบบไฟหน้านะครับจะมีไฟหน้าและไฟปีกด้วยนี่ไฟด้านหน้าด้านนี้นะครับ นี่ครับ Bonanza นะครับ สวยงามมากเป็นเครื่องบินประเภท เอ่อ ประเภทหกที่นั่งเป็นเครื่องบินสัมภาระนะครับคุณผู้ชมครับและโครงสร้างของงานเนี่ยค่อนข้างจะทำมาเรียบร้อยนะฮะใช้ระบบสกรูนะครับระบบน็อตสกรูในการประกอบเข้าเข้าด้านหลังนี้นะครับไม่ยากนะประกอบไม่ยากชิ้นส่วนเนี้ยทำมาเพื่อการอ่าบินสำหรับผู้ที่ไม่เคยประกอบมาเลยทีเดียวนะข้างหลังข้างในนี้ก็จะมีชุดแผนหลังนะครับ ชุดแผ่นหลังมาให้ด้วยนะฮะแบบนี้นะฮะใช้สกรูขันเข้าไปนะฮะ สกรูขันเข้าไปในในอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเนี่ยแบบนี้ ใช้ระบบเป็นสกรูก็ใช้กาวเพียงส่วนหน้านี้นิดเดียวด้านในผลิตภัณฑ์ก็จะมีสปานะฮะสปาดามปีกแล้วก็มีคันชักมาให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าเป็นงานที่ออกแบบมาให้กับการบินที่สวยงามแล้วก็ทำขึ้นมาได้อย่างดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูด้านในกับ Bonanza นะครับ นะครับ ชุดนี้นะฮะ ติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีเป็นชุดแต่งนะเข้ามาเยอะแยะเลยนะฮะมีตัวนี้สวยงามจริงๆกับ Bonanza นะครับ ไอ้กล่องต่างๆเนี่ย นะมีกาวให้มีน็อตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ สกรูนะฮะ ตัวเนี้ยก็เรียกว่าเป็นงานที่เป็นสเกลสวยงามมากๆนะอ่า ผู้บรรยายเนี่ยคือชอบรุ่นอย่างนี้มากๆเลยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมไปไปไปเล่นกันอันนี้จะเป็นใบพัดนะครับตัวนี้เป็นใบพัดสามแฉกนะที่ให้มาด้วย นี่เป็นใบพัดสามแฉกนะครับที่ให้มาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูกันนะฮะสวยงามแล้วก็เรียบร้อยมากๆ Bonanza นะครับ คุณผู้ชมครับพร้อมชุดอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับใครอยากได้ Bonanza A สามสิบหกนะครับเนี่ยทำงานมาเรียบร้อยมากครับชุด อย่างเงี้ย นะ สวยงามกลมกลืนจริงๆนะฮะคุณผู้ชมอือหือน่าเล่น เดี๋ยวคลิปหน้านะโอกาสหน้าจะประกอบแล้วก็บินให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่รับรองว่าบินดีจริงๆนะกับ Bonanza สวยงาม ได้ใจได้ใจสุดๆนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเจอกันกับ การบิน Bonanza นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น retract นะครับ เนี่ยฮะ หลายท่านอาจจะเคยเล่นเครื่องบินมาหลายรูปแบบแล้วเนี่ย การพัฒนาขึ้นมาเล่นในระบบพับล้อได้ก็จะเป็นอีกเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะฮะผู้ที่เล่นมาแล้ว ก็ลองมา เล่นแบบนี้ดูบ้างครับพับล้อขึ้นลงได้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดู การบินกันมาประกอบบินกันคุณผู้ชมครับติดต่อเป็นเจ้าของนะครับชุดนี้นะครับอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทนะครับเป็นชุด PNP นะฮะ หกพันสามร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามนะครับชุดหน้าจะมาบินให้ดูนะฮะวันนี้สวัสดีครับ